สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลโล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ เจ็ด มกรา ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แรม สิบสี่ ค่ำเดือนสอง ปีมะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันอุบาทให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับ ในดวงชะตานะ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะครับ แล้วก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จนะ แต่พยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้เป็นมงคลนะครับ วันนี้วันจันทร์ดาวพระจันทร์กำลังก็เท่ากับ สิบห้า นะ อิระชาคตะรสา คุณก็สวดบทเนี้ย สิบห้า จบนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปทำบุญนะครับ แล้วก็ไปปล่อยนกปล่อยปลานะ คุณปล่อยไปแล้วเนี่ยก็ต้องให้นกปลานั้นอยู่อาศัยได้นะครับ ก็ไปปล่อยปลาตามกำลังของดาวพระจันทร์ก็คือ สิบห้า ตัว ถือว่าเป็นมงคลนะครับ เอ่อ มาถึงดวงชะตาทางขวามือดวงโป๊ยหยี่สีเถียวนะ ในฐานของวันนะครับ ปีเกียงนะ เอ่อ เพียงใช้ในดวงชะตาของคุณวันนี้ก็เป็นวันเปี้ยซิมนะครับ นะ เป็นวันธาตุไฟ ไฟนั้นมีพลังในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนธาตุไฟ นะเป็นผลดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตา นะครับเออนะเออเดี๋ยวมาต่อมาต่อ <laughs> เมื่อกี้ลูกศิษย์ไลน์มาให้ดูกระเป๋า <laughs> ไปไปนู้นดีไปนั้นดีนะครับหรือเปล่าเออหนาโชคดีสีสีตามดวง ประสบความสำเร็จ อันนี้เพราะฉะนั้นไฟนะครับก็มาก่อเกิดดิน เพราะฉะนั้นคนธาตุดินทั้งหลายเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะ มีความรู้นะครับมีการเรียนรู้ที่ดี นะจะมีสติปัญญาที่ดีขึ้น นะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันลิงนะ เออเพราะฉะนั้นลิงมีกำลัง นะครับแล้วก็คุณก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จ นะ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของความฝันฝันบอกไปยังสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบสี่ค่ำ ความฝันก็จะมีลักษณะเหมือน แรมสิบสามค่ำ นะครับก็คือความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอในดวงชะตา นะครับ ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตาม การนุ่งผ้าชุดใหม่ก่อน ประจำในวัน จันทร์นะครับมีเสน่ห์มาก สาหัวใหม่วันจันทร์มีลาภตัดหัวใหม่วันจันทร์มีลาภตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็จะเดินรูปงามดีนะครับวันนี้ก็ให้เต็มที่ไปเลยนะ เอ่อนู่นนี่นั่นนะครับเสริมสวยบาร์เบอร์บาร์บงต่างๆนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงการเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครจะเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองร่ำรวยนะครับ ได้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบสอง โชคชะตาท่านในช่วงนี้ สรรพสิ่ง ไม่สมดั่งที่ท่านหวัง นะท่านจะต้องมีจิตใจที่มีความมุมานะให้มากต่อไป แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ ช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองท่าน นะครับ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ขอให้ท่านเนี่ยมีความขยันหมั่นหมั่นเพียร นะครับบากบั่นต่อสู้ นะคุณก็จะสมความปรารถนา มาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะคุณจะต้องตั้งอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง นู่นนี่นั่น นะครับก็จะเป็นผลดีความรัก ธุรกิจค้าขายท่านในช่วงนี้เนี่ย ช่วงแรกก็อาจจะขาดทุนเสียหายแต่พอดำเนินการต่อไปก็จะมีผลกำไรที่ดีค่อยทยอยเข้ามานะครับ การสมัครช่วงนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้ต้องรอคอยไปก่อน พูดถึงคะแนนสอบของท่าน นะคะแนนสอบของท่านในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนัก พูดถึงดวงชะตาสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับเอ่ออาการค่อนข้างหนัก แต่สามารถที่จะรักษาให้หายได้เป็นปกติ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคโลหิตจาง โรคโลหิตจางนะ เอ่อ แล้วก็ร่างกายหัวใจอ่อนแอ นะครับ ระบบ <coughs> การย่อยอาหาร เอ่อ ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพไว้ด้วยนะครับ โอเคนะ เอ่อ ต่อมานะครับ นะ ท่านใดสนใจจะดูดวงชะตา ดูฤกษ์ทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวย ดูศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อตามรายละเอียดที่จะได้ขึ้นไว้เลยนะครับ เออ แอดไลน์มา หรือสแกน คิว อาร์ Code มานะครับ เมมเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นนะ บางคนแอดไลน์ไม่ได้เพื่อนเต็ม ก็ให้มาทาง Facebook ได้นะครับ แต่บางครั้งมันโทรศัพท์มันก็ไม่ได้แจ้งเตือนนะนะ <laughs> ก็มารู้ที่หลังนะ โอเค ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับ วันนี้วันจันทร์นะ วันจันทร์เนี่ยให้ควรเว้นสีแดง แดงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลือง สีขาวม่วง ส้ม แล้วก็สีฟ้า สีที่ดีสุดก็คือสีม่วงนะครับ ที่ดีทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีคือตะวันออกเฉียงเหนือในดวงชะตานะครับ ตัวเลขนำโชคในวันนี้เนี่ยก็จะมีเลข สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ อันนี้ก็มาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์นะครับ คนเกิดในวันจันทร์นะครับ หรือดาวจันทร์เข้ามาครองวัยคุณหนึ่งปีนะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ประณีตเกรงใจคนนะครับ การพูดคุยต่างๆก็จะพูดได้ยาวนานพูดได้เยอะนะ การเจรจาหรือบริการ service mind ต่างๆนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ดาวจันทร์เกี่ยวข้องกับบริการ service mind นะ ในดวงชะตาเนี่ยก็จะเหมือนกับเจียซิง คุณก็จะได้กินของมงคลกินของที่ดีๆนะครับ เออ นะ ทำบุญสวดมนต์พระปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับ มีเกณฑ์การศึกษานะ การติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับ การถ่ายเท ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ย ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อปวด กล้ามเนื้อภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีภูมิแพ้ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับ ตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้ความเชื่อถือนะครับ แล้วสัจจะศรัทธาเจ้าชะตาเก่งใจเป็นอย่างดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์เนี่ยสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตานะ ของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้นะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน วันอะไรนะ วันพฤหัสครับ อืม ถือว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถวิชาการส่งผลให้คุณมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับ เจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะ ก็ขอให้อดทนตั้งใจ นะครับ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมต่อไปเป็นมงคลในดวงชะตา นะ แล้วก็ขยันในการทำหากินให้เต็มที่ นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยนะ ถือว่าเจ้าชะตาจะการช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือจากผู้ใหญ่ เป็นอย่างดี นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับ ในเรื่องของความเสียหายเก่าๆที่มีเข้ามา อย่างรวดเร็ว คุณก็ต้องระวังในเรื่องของความหยิ่งยโส อาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้ให้ระวังในเรื่องของไฟดูดไฟช็อต น้ำร้อนลวก นะ เป็นสำคัญของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้พูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดเดวันนี้ ก็จะมีอิทธิพลดาวพระราหูเสียอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ ในเรื่องของอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นแรงกดดันระเบิด นะ อาจารย์ถึงบอกแล้ว นะครับ แรงดันต่างๆต้องระวัง อย่าประมาท ถ้าจะพ้นเคราะห์โพยภัยก็ต้องมีนาไปแล้ว ถึงจะดีขึ้น นะครับ เออ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ สิบสองเขียง วันนี้วันจันทร์ นะ ยี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นวันจ่ายนะครับ เออวันจะเป็นวันจ่ายจำไว้นะ วันจ่ายก็จ่ายให้เต็มที่ คุณจำไว้คุณวันนี้คุณทำอะไรล้างเลิ้งปัดกวาดเช็ดถูนู่นนี่นั่น ทำวันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอีกวันหนึ่งเดี๋ยวคุณจะทำไม่ได้แล้วนะ เออวันนี้ทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็ วันนี้ อ่าเป็นวัน ไฟเปี้ยนะครับ เปี้ยซิมนะ ในวันเป็นวันลิง เพราะฉะนั้นคนขานคนเสือวันนี้ไม่ดีในดวงชะตา นะครับ ต้องระวังแต่คนลิงเน่ะเต็มที่นะ วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาตั้งเตียงลงเรือ นะครับ จะเกิดอุบัติเหตุ นะ วันนี้ตั้งเตียงไม่ได้ นะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟห้องครัวนะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถค้าขาย ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือทิศตะวันตก นะครับ ช่วงเวลาที่ดีก็คือ เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมง บ่ายสามโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง สีเสริมประจำวันก็คือแดงแดงส้มชมพูม่วง นะ สีโชคลาภก็คือสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็สีดำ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  อยากใหญ่น้ำน้ำตาสุดาว เออ นะสีดำโชคลาภนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อมามาเริ่มต้นราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คนราศีเมษชีวิตคุณดาวเสาร์ก็อยู่ราพะการงานวันนี้ดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ดาวอังคารอยู่สหัชชะ นะครับคุณก็ระวังสุขภาพหรือมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับไปนู่นไปนี่ไปนั่น ส่วนดาวการเงินความรักถือว่าดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะครับแต่ดาวอาทิตย์เสียคุณอยู่กัมมะ ต้องระวังฟืนไฟ อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ <coughs> คนพฤษภต้องระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับและในดวงชะตาเรื่องการงานดาวพระราหูอยู่ราพะเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน ก็ต้องอดทน นะครับในเรื่องของ การเงินดาวพุธคุณไปอยู่สู่พระนะการเงินก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ แต่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวเสียซึ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคด้วย นะครับและดวงชะตาของคุณในเรื่องของ อ่าความรัก นะครับดาวอังคารคุณอยู่สหัชชะ คู่ครองก็จะช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองได้ คุณจะมีเงินลับๆนะครับของชาวราศีพฤษภ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน คนเมถุนคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จแต่คนเมถุนต้องระวังในเรื่องของอาริศัตรู เพ่งเล็งคุณอยู่ในช่วงสองเดือนนี้ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมองซ้ายมองขวา ให้ดีเพราะมีคนจับจ้องคุณอยู่คนจ้องคุณก็คือศัตรู นะจะโพสอะไรในโซเชียลก็ต้องระมัดระวังมีคนมาแอบดูแอบส่องคุณอยู่ นะครับในเรื่องของการเงินอิทธิพลดาวพระจันทร์คุณไปอยู่ภพปัตตนิ นะครับดวงชะตาคุณก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม แต่ก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ย ถือว่าจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานอิทธิพลอังคารคุณเป็นวินาศ การงานต้องระวังความเสียหาย นู่นนี่นั่นปัญหาด้านสุขภาพด้วย นะครับความรักคุณก็ยังไม่ค่อยดีนะวันนี้การเงินก็ไม่ดีจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับระวังคู่ครองจะประสบอุบัติเหตุนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์ดวงชะตาคุณดาวการงานดาวพระศุกร์วันนี้ดี นะครับแต่คุณก็มีความอึดอัดทุกข์ใจ ด้วยในการทำงาน ส่วนด้านการเงินดาวพระพุธคุณไปอยู่ภพอาริการเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ หลายคนดวงชะตาเก็บเงินไม่ไม่ค่อยอยู่แล้วก็ดวงการเงินเสียเนี่ย ดวงคุณต้องแก้โดยการไปกินเงินเดือนครับ คุณต้องจัดเงินเดือนให้กับตัวเองนะ ใช้เท่านี้ก็คือเท่านี้ จะไปใช้นอกเหนือกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่งั้นคุณหมดตัวแน่ๆนะครับ เออในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระพุธอยู่ปุตตะวันนี้ดาวการงานดี การพูดคุยติดต่อเจรจาก็จะมีคนเชื่อถือ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า นะครับ บริวารอาจจะไว้ใจไม่ค่อยได้ของชาวลัคนาราศีกัน นะส่วนด้านการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับ คุณจะไปขอความช่วยเหลือใครในวันนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไม่เสร็จ <laughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ งานที่เกี่ยวติดต่อสื่อสารกับคนเยอะๆ โซเชียลงานสาธารณประโยชน์ต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นผลดี นะครับ ดวงชะตาคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแต่วันนี้อาทิตย์เสีย ต้องระวังอุบัติเหตุ ญาติพี่น้องไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับ แต่การเงินก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เงินนะครับ ต่อมา ชาวราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ย อิทธิพลในดวงชะตาในเรื่องของการงานวันนี้ดาวอาทิตย์เสีย ไม่ค่อยดีระวังอุปสรรคเรื่องงาน นะครับ เพื่อนฝูงไม่ดีไว้ใจไม่ค่อยได้ นะ ส่วนด้านการเงินของคุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับ ในดวงชะตา เออ การเงินดีก็โอเคแล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนราศีธนูเนี่ย จังหวะชีวิตของคุณในเรื่องของการงาน ดาวพุธคุณอยู่กับดุมพระ คุณมีโอกาสได้เงินจากงาน แล้วก็จะมีความสำเร็จ แต่วันนี้มีเหตุอาจจะต้องเสียเงิน ด้วยเช่นกัน หรือพอได้เงินมีรายจ่ายรออยู่ นะครับ ของชาวราศีธนูนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุมีดบาดกระดาษบาด นะครับ ในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระราหูอยู่สหัชชะการเงินเหน็ดเหนื่อยก็ต้องใช้ความขยันขันแข็งในการหาเงินหาทอง จะประสบความสำเร็จ ด้านการงานดาวพระศุกร์คุณก็จะได้เงินจากงาน นะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านไม่ค่อยติดอะนะ ในดวงชะตาของคุณโชคลาภมีเข้ามาก็เก็บไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมา ชาวราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวอังคารคุณไปอยู่ปุตตางานใหม่ๆ หรือคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานหรือปรับปรุงงานของคุณให้มันดีขึ้นก็ได้ นะครับ ดวงชะตาในเรื่องความรักคู่วินาศไม่ดีความเสียหายนะครับ ส่วนการเงินก็ยังมีเงินเข้าอยู่นะ ต่อมาชาวราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานดาวพฤหัสบดีมั่นคง สมัครงานได้งาน นะครับ ส่วนดาวการเงินก็มีเงินเข้าบ้าน นะความรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้ ของชาวลัคนาราศีมีน นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ